สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้เบียร์ก็ ตื่นแล้วนะครับผม หลังจากเมื่อคืนนี้นอนลาก นอนหลับยาวไปเลย เฮ้ยเมื่อคืนทำงานยาวไปเลย ตีสี่เมื่อคืนนี้ตัดต่อ เอ็ม วี ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ พร้อมปล่อยในวันพรุ่งนี้นะฮะ เมื่อเช้าสักครู่ก็ปล่อยตัวอย่างไปแล้วนะครับ ปล่อยตัวอย่างไปแล้ว ก็ เป็นไงบ้างเนาะทุกคน ก็ตั้งใจทำสุดฝีมือแล้วนะครับ สองวัน สองคืน กับการทำ เอ็ม วี สามวันเนาะถ่ายวันหนึ่ง
ใช่
สี่วันอัดเพลง ถ้ารวมกันสี่วัน วันหนึ่งอัดเพลง วันหนึ่งถ่าย เอ็ม วี อีกสองวันตัดต่อ เอ็ม วี สองวัน ตอนนี้ก็ตื่นแต่เช้าๆเลยนะทุกคน พี่นัทก็ ตื่นมาทำงาน
ทำงานส่งของ
โอ้เป็นไงอาการ
เจ็บเหมือนเดิม แต่ก็ค่อยยังชั่วไม่มีไข้แล้วเมื่อคืน
อืม
แต่เจ็บน้อยลง
เหรอ
อืม ข้างบน ส่งออเดอร์ให้ลูกค้า
อืม กี่กล่องเนี่ยสร้อยเหลือเยอะวะ
สร้อยสร้อยรอบนี้กำไร สร้อยเส้นเดียว
อืม
วันนี้มีกำไรมาเนี่ย สวยไหม
อืม
ขายกำไรกำไรนี้
ขายหอดกำไรมาเลย
ขายฮอดกำไร
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวเลยก็ได้กำไรแล้วเนี่ย
อืมใช่ ยังไม่ขายก๋วยเตี๋ยวได้กำไรอ่ะ
อืม อืม
อืม
เสร็จแล้ว
เราจะไปไหนกันวะเนี่ย
จังหวะ
ตาเค็มเสียแล้วเด้อเบียร์เดี๋ยวเราจะไปซื้อพวงหรีดให้ตาเค็ม
อืม เกมเสียแล้วมา
เสียแล้วปู่เสียแล้ว เมื่อเช้าลูกสาวก็แวะมาบอก
อืม แกก็โอ้อายุก็
อืม
เยอะเลยเด้
อืม เยอะมาก
ไม่ใช่น้อยๆถือว่า ถือว่าโอ้นานเป็นผู้สูง
ร้อยสองปี
อืม หายากนะคนอายุสูงแบบนี้อะทุกวันนี้นะหายากมาก
อืม ใช่
ต้องร่างกายต้องแบบ
เบียร์เชื่อไหมว่า
แข็งแรงสุด
ตอนเจอปู่เข็ม
ๆอืม
ตอนนั้นร้อยหนึ่งปี เนาะ
อืม
ปีนี้แกเข้าร้อยสองปี
อืม
ที่แกเสียร้อยสองปี
อืม
แกยังสามารถจำทุกสิ่งทุกอย่างได้
อืม
แกสามารถเล่ารายละเอียด บริเวณพื้นที่แถวนี้ได้หมด
อืม
แกสามารถที่จะพูดภาษาไทยพยายามพูดภาษาไทยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวผมเดี๋ยวค่อยร้อง
อืม
พูดภาษาไทยกับพี่นัท
อืม
แล้วก็พี่นัทไปบอกว่าพี่นัทเป็นยูทูบเบอร์
อืม
ก็บอกสอนแกเนาะให้พูดว่ายูทูบเบอร์แกเรียกพี่นัทว่าอะไร
อืม อืม
อีเปอร์
อืม
<laughs> พี่นัทมา
เออ
เอออีเปอร์แกจะไม่เป็นยูทูบเบอร์แกจะเรียกอีเปอร์แล้วบอกอีเปอร์มา
อืม
พอเวลาซื้อนมซื้ออะไรให้แกแกจะเรียกอีเปอร์
อืม
เปอร์มาแล้วจะไม่เรียกชื่อจะเรียกอย่างนี้
อืม
นี่คือความน่ารักของปู่เข็ม
ก็เป็นธรรมดาเนาะ
แล้วก็ อืมเกิดแก่เจ็บตาย
มึงอายุใคร โอ้ย เราถึงแกอยู่เปล่าเนี่ย
เราอะเราจะฮอดแกบ่
เออ เราเราจะถึงเก้าสิบว่าเรา ไม่ใช่ว่า
ห้าเดี๋ยว
เจ็ดเจ็ดสิบปีเล่นขี้ตัวเองแล้วเหรอ
เดี๋ยว เออค่อยนี่รอดห้าสิบมาเลยเด้อแกไม่เป็นไรเลยนะแกไม่คือ
อืม อืม
แกรู้แกไม่ได้ว่ามาเรียราดนะเบียร์นะแกรู้ว่า
อืม
แกรู้ว่าตรงไหนเป็นตรงไหนตรงเออ จะเป็นยังไงเนาะแกรู้อ่ะแกรู้แกไม่มา
อืม
ขนาดแกก่อนที่แกจะเสียเนาะ ก่อนที่แกจะเสีย ก่อนที่แกจะเสีย
อืม
โอ้อันนี้ไม่มีเบอร์โทร นะ
ถ้าเขียนถูกก็ได้อยู่ เขียนตามที่เขาส่งมาให้แหละ
อืม ไม่ไม่เขาจะตีกลับถ้าไม่มีเบอร์โทร
นั่นแหละทะเบียนไปจะขอหมดเลยเด้
อืมเขาไม่ให้เบอร์โทรมา
ขอเบอร์โทรขออะไรไว้เลย
ใช่
ต้องครบ พอส่งเมียคนน่าจะได้ครบแล้วมั้ง
อืม
ยังส่งมาบอก
อืม ครบไปยัง อันนี้ต้องมีเบอร์โทรไม่มีเบอร์โทรไม่ได้ สินค้าจะตี
เสร็จแล้วงานเบียร์
ฮะเสร็จแล้วโล่งไหม
สองวัน
สองวันสองคืน
กับการตัดต่อ
อืมเหนื่อยไหม
เมื่อคืนนี้โอ้หนาว
หนาวไหม
หนาวอะไรเมื่อคืนนี้
บอกแล้วเมื่อคืนตอนกลางคืนมันจะสี่สิบสี่องศา
จนจนสะบั้นไหม
เออ
นั่งตัดต่อ
เสื้อก็มามันเป็นพื้นปูนแน่มันเย็น
อืม ดีนะขนาดมีมีมีอันนั้นนั่ง
เราต้อง
นั่งในเสื่อหน่อยนะอืม
ใส่ก่อน นี่เสร็จแล้ว
มันช้ากับบันทึกแล้วก็เราต้องไปตรวจ ต้องมาตรวจตรวจสีในในโทรศัพท์เนี่ย
เนาะแล้วก็ฝ่าจะโหลดลงแต่ละคลิปเนาะ
คอมมัน อืม มาตรวจสีโทรศัพท์
อืม
ตอนเย็นเนี้เรา เปิดตัว เอ็ม วี พร้อมปล่อยพรุ่งนี้ โอ้ถือว่าเร็วเนี่ยเม็ดเดียวทำงานไหม
อืมเร็วมาก
ทีมงานสามสลึง เดี๋ยวก็ เตรียมเปิดร้านแล้วเราเปิดมาแล้วยังไม่หยุดเลยนะเนี่ย
ยังไม่หยุด
แต่วันนี้คือเป็นอย่างเงี้ยไปแล้วมั้งเนี่ย
เงียบเงียบมัน
เพราะว่า YouTube เป็นกับไป เที่ยวกันเบิดหน่อยไหม
ได้แค่ไหนแค่นั้น
อืมเอา
โอ้ยูทูบก็ไม่ค่อยมากินเราหรอก
จะ
สอง
มีอยู่ ออเดอร์ออเดอร์เลยนะแล้วมันนี้
อืม
น้ำว่าไม่ต้องขั้นละมาเรากรีดยางว่าเมื่อคืนนี่
พี่นกเหรอบอก
ได้ยินเสียงแบบขี่ผ่านอยู่ด้วยนะ
บอกไปฉีดยางมั่งหลับอยู่
อืม
พี่นกไม่สบายด้วยนะเนี่ย
มา
สบาย
อืมพี่นกไม่สบาย
โอ้ย นี่ไปหาหมอป่ะ
ไปพาพี่นกไปหาหมอบ่หรอ เนี่ยนะหาหมอเอวนี่
อืม
โอ้ย
มีซื้อมื้อนี้แล้วซื้อมื้ออื่นนะของมา
พี่นกไปนู่นกับเขาแล้วเบียร์
หืม
หรือพี่นกไป
ไม่ไป
เราบอกไปแล้วยังบอกอยู่มันนะนะบ่ว่าง
ว่าง
เราบอกลุงอยู่นะบ่ว่างเด้อ
ว่างเด้อ เราก็
นกแกรอไปเที่ยวอุดร
ได้
<laughs> รอบผ่านไอเพชร
อยากไปเที่ยวอุดรเดี๋ยวก่อนหลังเสร็จงาน
อืม
ไปอุดรกัน ไปบ้านพี่เพชร ไปก่อนปีใหม่เลยนี่บ่ไอ้
อื
โอ้ย งานยี่สิบห้า
กล้วย
ยี่สิบเก้าไปเลยบ่ เบียร์
หืม
ไปยี่สิบเก้าเลยบ่
หืมยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้ามีอย่างนึงโอ้ยยี่สิบเก้าจะกลับบ้าน
เออใช่ยี่สิบเก้าเบียร์กลับบ้าน
ให้ไปกินกับครอบครัวก่อน
อืม บ่
ก็ยังดีหนึ่งวัน เมื่อไปนอนท่าพนมไปน้ำวันแหละ
อืม
ไปว่าไอ้ไปเที่ยววันเมียมมา
เอามา
เอามาขึ้นหลังกระบะรถไปนำมันโทรเอาไปนำ
อัน เขาไล่กลุ่มอันมันอันต้องอีกเกินแล้วมันต้องแช่เปิดบลูทูธบ่พี่เบียร์
หืม
เปิดบลูทูธบ่
ไอ้ไล่ไอ้ตัวไหน เครื่อง
ตัวเอาไว้
ตัวโมมิเน็ตบ่ไอ้
เปิดทับไหม
อันอันไล่กูไม่เครื่องเครื่องมีเน็ตบ่ล่ะ
นี่
หรือมีเน็ตไอ้เขาไปไล่กลุ่มหมดแล้ว
นี่เด้
เอ้ยนี่ไอ้ก็โหลดลงเลยนี่ โหลดนี่
ขอเบอร์โทรด่วนนะคะ
เรียบร้อยแล้วก็เอาลง เอาลงเอาลง YouTube เลย
ตัวนี้มันอัน บ่ได้เกี่ยวอายุตัวเด้ตัวนี้เออ
มา อ๋อ
มันต้องส่งส่งเข้าสองเครื่องพี่
อ๋อ อืมอืมแล้วก็ส่งเอาเครื่องนั้น
ส่งบลูทูธบ่
บลูทูธก็ได้ บลูทูธหน่อยที่ได้ ส่งบลูทูธเอาอันนี้ส่งบลูทูธรูปปกอ่ะ นั่นแหละ ปกมันไม่ค่อยเด่นเลยมันมืด ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การรับชมนะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ